Part สี่ part สี่แล้วฮะ โอเคครับ มา อืม <laughs> จะกูจะพูดอะไรวะ โอเค ไม่สนแล้ว เล่นเลย นะ part ที่แล้วแม่ง <laughs> ยัยกูมีปืนกลนะเฮียกูยิงมึงคนเลยไอผีวิ่งได้ ยิงแม่งหัวแตกเลยสัส เอา อาร์ พี จี ยัดตูดเลยเฮียแม่งกระโดดใส่กูสองรอบติดเลย ไม่ปล่อยโอกาสให้กูวิ่งหนีเลยเฮียเอ้ย กูต้องมานั่งเก็บใหม่อ่ะกูสาเก็บไปครบแล้ว อ้าวเฮ้ยแบตกล้องเหลือครึ่งเดียว เพิ่งสังเกตครับ อืม แล้วมันมาเกิดคนละที่กับที่เกิด part ที่แล้ววะ อ๋อใกล้ๆกันนี่หว่าไม่ได้ไกลมาก ถ้าเกิดไกลกันนี่ผมหลงครับเออ โอเค อืม มันอ่านว่าอะไรวะบู บูอิสบูอิสลีถุย ใช่ก็เฮียแล้วบูน่าจะบูไอซ์ไปช่างมันเถอะครับ ภาษาอะไรก็ไม่รู้ บู บูบูไอเซลเออแน่เลยบูไอเซลอีกอ่านอยู่ซาวแท็กขึ้นเออบูไอเซลครับ บูไอเซลสตูดิโอ proudly present แต่กูไม่ proudly ที่จะเล่นครับเจอผีเจอผีเฮียที่กูกูไม่ proudly จะเล่นต่อเลยเฮียน่ากลัวเฮีย ผมเลิก cast เกมนี้แล้วไป cast เกมผีอื่นดีไหม ไป cast เกมอื่นดีกว่า Battlefield สี่อะไรเงี้ยเออค่อยน่า cast หน่อยแบบยิงมันมันเลยอ่ะเออ นะ รอรุ่นฟรีอะก่อน <laughs> ไม่ก็รอมันลดราคาแม่งพันกว่าบาทกูไม่มีเงินซื้อครับอืม ตอนนี้กำลังจนอยู่ครับเอาเงินไปซื้ออย่างอื่นมาแล้วฮะเออ ไม่รู้หรอกครับมันคืออะไรครับอืมส่วนตัวฮะเออ อืม generator generator โอ้ย กูอยากมีผ้าคลุมล่องหนโดเรมอนผ้าคลุมล่องหนอยู่ไหนอะ ผ้าคลุมล่องหนดิเฮีย โอ้ผ้าคลุมล่องหนอยู่ไหนดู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 เฮียเวียนหัวสัตว์อ้าวอ้าวเจเลตอ๋ออยู่นี่ อืมเราต้องรู้นะครับตั้งแต่วินา <laughs> generator มันตั้งได้ไงวะ <laughs> มึงไม่ไม่สมดุลเลยมันตั้งได้ไงวะ โอเคช่างมันก่อนนะก็ตั้งแต่วินาที <coughs> ตั้งแต่วินาทีนี้ที่เรากดเจ้าเครื่องนี้นะความน่ากลัวสุด สุดหลอนจะตามมาทันทีมันจะวิ่งมาด้วยเสียงกิ๊ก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 อะไรของมันก็ไม่รู้นะ ห้ามดูขึ้นจอครับอ่ะกฎกฎหลักของ การดูนัก cast เกมผีนะ ห้ามดูขึ้นจอครับท่านผู้ชมครับห้ามเลยฮะ อย่าให้รู้นะอย่าให้รู้นะกูก็ทำอะไรมึงไม่ได้ดิรู้ไปก็เออ ก็เสียใจเล็กๆอ่ะเออแบบอะไรวะกูสาตั้งใจทำเลยคุณดูแค่ครึ่งจออ่ะ มันมันเสียใจแบบ แล้วคุณจะมาดูทำมะเขือมะเขือเปราะอะไรครับอืม กูกูเชื่อว่า generator จะไม่อยู่ห้องเดิมเสียงอะไรวะกูเชื่อว่า generator จะไม่อยู่ห้องเดิมนะ นะเห็นไหมครั้งที่แล้วมันมีสองเครื่องอะมันมีอยู่เครื่องเดียวแล้วตอนเนี้ย เสียงเครื่องจักรมันน่ากลัวว่ะ generator อยู่ที่เดิมกูขี้เกียจหาไอ้เหี้ย อย่ามาเสียไอ้ผีห่า อุ้ยมันมาอีกแล้ว เอาจริงๆครับถ้าครั้งนี้ผมไม่ผ่านนะถ้าผมเก็บไม่ครบหกแล้วผมแพ้นะผมเลิกผมลบเกมนี้เลยครับ นะ ไม่ก็ไปชวนเพื่อนมาเล่นด้วย เดี๋ยวไม่มีเพื่อนไม่เหงาอะไรเงี้ยถ้าผมเชื่อชวนเพื่อนมาไม่ได้นี่ผมเลิกเล่นเลยลบเกมเลยนะ พรุ่งนี้ก็เปิดเทอม ยัง <laughs> ไงก็ไม่มีเวลาเล่นอยู่ดีครับก็น่าจะเสาร์อาทิตย์วันที่ไม่มีใครอยู่นะก็ นะมา cast เกมพูดเหี้ยๆโดนพ่อแม่ตบกระโหลกยุบเอ้ยเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยขอบคุณอู้กูกูจบคลิปเลย กูจบคลิปเลยเหี้ยแม่งถึงห้านาทีเลยมั้งเนี่ยคลิป ดูกันแค่นี้พอครับอ่ะไม่ต้องดูต่อแล้วตอนนี้ก็ฟังผมมันสาธยายเกี่ยวกับผีเหี้ยนี่ฮะ ก็มันใส่วิกนะแล้วหน้าตาแม่งแบบจูออน หน้าโคตรจูออนเลยเหี้ยเออช่างแม่งหนีต่อแล้วเว้ยเร็วเอ้ยวิ่งเร็วดีว่ะ เร็วกว่านี้ เจ้าต้องวิ่งให้เร็วกว่านี้ไอ้เหี้ยเจเลยตอนนี้มีหายไปแล้วเฮ้ยเอ้ยอย่า กูว่าแหละ bitch oh bitch please bitch please oh my god oh my fucking god อ่า มันมาแล้วมันมาแล้วไอ้เหี้ยไม่หยุดวะหยุดเอออ๋อต้องอยู่ข้างหน้าก่อนค่อยหยุดลูอ่า กูขำทำไมวะเฮ้ย generator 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 โอ้เดกู ไอ้เหี้ยไม่ใช่ เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยครับ มันเหนื่อยจริงๆครับ มันเหนื่อยนะ ไอ้เหี้ยพูดเหนื่อยเพราะพูดยังไม่เหนื่อยเพราะต้องมาหนีมึงเลยเนี่ย ผีหน้าเหี้ย เอามันหายไปแล้วมันหายแล้วครับ มันหายไปแล้ว เฮ้ยทำไมนะ มี Slender ด้วยนี่หว่า เฮ้ย เฮ้ยทางนี้ ทางไหนอะ เฮ้ย กู กูกลัวจริงๆไอ้เหี้ยนักกระโดดอัดหน้ากูเลิกอะไม่ต้องเก็บครบแบบไอ้เหี้ยมึงกระโดดอัดหน้ากูเมื่อไหร่นี่กูกระโดดหนีเลยไอ้เหี้ยไม่อีกสิบนาทีกูค่อยมานั่งคอมต่อตอนนั้นคงแพ้แล้วครับนะไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้วเฮ้ยตัน อิชิตัน อื เลิกพูดเถอะเหี้ยเดี๋ยวแม่งเขามาด่านะมันไม่ดีครับ อืม เออไอ้เหี้ยอย่าเหนื่อย ไอ้สัตว์มันต้องหยุด มันต้องหยุดเอ้ยเอ้ยเสียงเสียงเชี่ยแม่งเวียนหัวว่ะ เอ้ย พอแก้วแม่แก้ว พอจานแม่ชามไอ้เหี้ยเอามึงจะแก้วแก้วพลาสติก แก้วเหล็กแก้วเหี้ยแก้วหมดอ่ะ เฮ้ย เหี้ยกูได้ยินเสียงไปเองนี่ว่ะ ไม่ไม่ได้ยินเสียงไปเองนะครับอย่างนี้ นั่นไงนั่นหยุดดิเหี้ย โอ้ยตู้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  ไอ้ผีเหี้ย นี่ไงที่มึงมาฆ่ากูตอนนั้นแหละกูจำได้เหี้ยแม่ไม่เปิดโอกาสกูหนีเลย เฮ้ยเหี้ยมันจะมาฆ่ากูตอนปะวะโอ้ย โอ้ยอย่านะมาข้างหลังได้แต่มาข้างหน้าข้างในกูหนีไม่ได้โอ้ย อุ้ยเหี้ยตกใจเสียงเครื่องจักร หกนาทีแล้วครับ หกนาทีเฮ้ยโอ้โห เจ๊ตายแล้ว อ้าว โอ้ กูเลิกเหี้ยต้องสิบนาทีก่อนครับนะต้องสิบนาทีก่อนแม่งแม่งสั้นเกินคลิปหกนาทีครึ่งเหี้ยแต่ถ้าตายกูก็เลิก กูไม่ละเอียด นี่มันแค่วันเดียวติดกันเลยนะแค่ไปพักหายใจสักสิบนาทีเงี้ย ตอนหนึ่งถึงตอนเนี้ยถึงตอนไหนวะสี่วะน่าจะสี่ครับตั้งแต่หนึ่งถึงสี่เนี่ยผมแค่ติดต่อกันตลอดเลย แบบหยุดพัก สิบนาทีไปแดกข้าวอย่างนี้ก่อนครับแค่แต่เช้า <laughs> จริงๆครับ นะ ตอนแรกแบบอุ้ยเกมกากนี่กากเหี้ยแม่งกูกูจะตายแล้วเจ็ดนาทีแล้วอีกสามนาทีอีกสามนาทีกูจะครบกับสัญญาแล้ว ผีนี่มันแค่ให้กูฆ่าเอ้ยไม่ มาฆ่ากูก็ได้นะ เอ้ยมาแล้วมันมาแล้วโอ้โหนัก Slender เนี่ยพี่โอ้ยมันจะไม่ไหวแล้วครับจ้าแขนขาก็ไม่มีเรี่ยวแรงเลยเหี้ยเลย เอ้ยอย่าอย่า โอ้ โอ้ โอ้ย Fast and Furious Fast and Furious แบบวิ่ง โอ้โห โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ย กูกลัวแล้วจริงๆเกียร์เจ็ดนาทีสี่สิบเองเหรอ เออเออโอ้ยเหนื่อย เหนื่อยจริงๆเหนื่อยจริงๆครับ เหนื่อยจริงๆครับผมยอมรับ กี่ตัวแล้ววะครับอีกตัวเนี่ย เหนื่อยขี้เกียจพูดครับ เฮ้ยไอ้เหี้ย ทำไมมันแรงเหี้ยมาที่แล้วยังไม่แรงขนาดนี้เลยเฮ้ย Fuck you อย่าอย่าเฮ้ยมึงกลัวแสงเอากลัวกลัวอยู่ยี่กูยังไม่โดนเลยวิ่งเลยวิ่งเร็วดิวิ่งเลยเหี้ยวิ่งเลยกูแล้วกะ อีกสองนาทีไอ้อีกหนึ่งนาทีครึ่ง อีกหนึ่งนาทีครึ่งครับกูจะวิ่งไปปะหน้าเลยเฮียกูกระทิงแดงเลยเฮียที่เดิม อืม มันเหนื่อยนะ อีกหนึ่งนาทีสิบวิครับ <laughs> มันมัน มันใช่บอกไอ้เหี้ยคนมันมีแต่คนอ่ะ เฮีย ผ่านฮะ โอเคครับ ตามที่ผมบอก <laughs> ถ้าไม่เลิกไปเลยกูก็ไปชวนเพื่อนมาเล่นด้วยโอเคครับนะ โอเค ตอนนี้เลิกแค่นี้ก่อนครับ <laughs> ผมบอกว่าแต่ละคนจะไม่ดูครึ่งจอนะฮะนะ ครับสวัสดีครับไปลาไปก่อน วู้